สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้ Gesture to W นะคะ ในการขอข้อมูลลูกค้า หรือว่าขอเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าในออเดอร์ที่เรากดจบงานไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถไปส่งอาหารที่ปลายทางได้ เนื่องจากเราไม่ได้มีข้อมูลติดต่อลูกค้านะคะ อันดับแรกนะคะเราก็ไปที่ Line Gesture to W นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกตรงแชทนะคะ พอเราเข้าไปที่แชทแล้วค่ะ ก็จะมี 6 หัวข้อให้เลือกนะคะ เราเลือกตรงนี้นะคะ หัวข้อที่ 6 เลือกสอบถามข้อมูลออเดอร์ของลูกค้านะคะ เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มข้อมูลขอข้อมูลลูกค้านะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องใส่ชื่อนามสกุลของเรานะคะ ที่ลงทะเบียนในระบบอะค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ที่เราลงทะเบียนในระบบนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่หมายเลขออเดอร์ของเรานะคะ ไปที่ช่องนี้เลยค่ะเลขออเดอร์อะค่ะ พี่ๆสามารถดูได้ที่ประวัติของการรับงานได้เลยนะคะ ก็เป็นประวัติงานล่าสุด แล้วก็เอาเลขออเดอร์นั้นมา อย่างเช่น F12345678 เราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกสิ่งที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนะคะ มันก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อนะคะพี่ๆ ก็คือขอรายละเอียดของลูกค้า กับขอรายละเอียดรายการอาหาร ขอรายละเอียดของลูกค้านี่คือเราจบงานก่อนเวลา หรือว่าจบงานก่อนที่เราจะไปส่งของที่ปลายทาง อย่างที่เขาเรียกว่าลั่นรูดงานจบก่อนนะคะ เราสามารถเลือกอันแรกได้เลย ส่วนอันที่ 2 คือขอรายการอาหารนะคะ ก็คือบางคนรูดผ่านไปแล้ว แต่ว่าไม่เห็นรายการอาหารนะคะ เราก็เลือกอันนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ระบุเหตุผลนะคะ ที่เราผิดขั้นตอนไปนะคะ แล้วเราก็เลือกที่ฉันไม่ใช่ระบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ส่งเรื่องที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอCS นะคะ โทรกลับหาคนขับนะคะ ภายใน 15-30 นาทีนะคะ